มีกล้องนะครับ ในเวลาที่มีการกดปิดเนี่ย คนที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยไม่มีใครนอกจากกำนันนกนะครับ แต่มุมของเซิร์ฟเวอร์ที่ตั้งอยู่เนี่ยมันอยู่ใต้กล้องวงจรปิด ก็มีเห็นเดินเข้าไปแล้วก็หายไปนะครับเพราะกดปิดมันไม่ได้ใช้ขั้นตอนเลยมาก เลือกปิดเฉพาะตัวกล้องบางกล้องนะครับเป็นภาพตอนประมาณสองทุ่มกว่าๆนะครับ ยังไม่ถึงเวลาเกิดเหตุ เวลาเกิดเหตุคือเวลาสามทุ่มยี่สิบหกนาทีวิทย์นะครับพัทละ แล้วก็ นรงค์นะครับ รวมถึงสลาวุธนรงค์ก็คือสารวัตรฝ่ายอำนวยการนะครับ กระโดดขึ้นด้านหลังนั่งคู่ไปกับวสินทร์นะครับ
การแถลงของบิ๊กโจ๊กที่จบลงไปนะครับผู้ชมครับแน่นอนว่าก็คลายข้อสงสัยบางส่วนให้กับผู้คนในสังคมครับแต่มันมีประเด็นปริศนานะครับคือเรื่องของกล้องครับไอ้กล้องสองตัวนะครับมันมีสิบห้าตัวไอ้ตัวที่สิบสี่ สิบห้าเนี่ยมันเป็นปัญหามากครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะครับคือตอนแรกเนี่ยมันมีกระแสข่าวว่าเฮ้ยมีคนไปดึงปลั๊กไปดึงเออสายแลนอะไรออกหรือเปล่านะครับทำให้ภาพช่วงสำคัญเนี่ยมันหายไปปรากฏว่าวันนี้เนี่ยก็ได้รับการยืนยันจริงๆนะครับว่าเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยก็สุดความสามารถแล้วนะครับสามารถถอดเมนบอร์ดออกมาได้แต่ว่าภาพข้อมูลตรงนั้นเนี่ยมันหายไปนะครับก็คือไม่ไม่ปรากฏอะนะครับแต่ว่า ทางเจ้าที่นะครับทีมบิ๊กโจ๊กเนี่ยตัวบิ๊กโจ๊กเองก็ยืนยันว่ามีหลักฐานนะครับมากพอเพียงพอที่มัดว่านายกำนันนกเนี่ยเป็นคนสั่งการนายหน่องให้ยิงสารวัตรแบงค์แต่ไอ้กล้องสองตัวเนี่ยนะครับคือตัวแรกเนี่ยนะครับมันไม่ได้ใช้งานตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามสิงหาคมที่ผ่านมาคือมันปิดใช้งานตั้งเป็นเดือนแล้วนะครับ ไอ้ตัวที่สองนี้ครับวันเกิดเหตุช่วงสิบโมงเช้าครับกำนันนก ไปปิดสวิตช์ กำนันนกเป็นคนปิดสวิตช์เองนะครับก็คือถอดเมนบอร์ดมารู้เลยว่าไม่ได้มีใครไปเออดึงปลั๊กหรืออะไรแต่มันถูกกดปิดนั่นเองช่วงสิบโมงคือหลังสิบโมงเนี่ยไม่มีเหตุการณ์อะไรเลยกล้องตัวนี้ถูกปิดไป คำถามคือกำนันนกปิดทำไมนะครับการสันนิษฐานของบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะครับเชื่อว่าคือคงจะได้มีการเตือนกันมาแหละนะครับเพราะว่ากำนันนกเนี่ยเชิญตำรวจผู้ใหญ่มา เพียบไปหมดนะครับคงบอกว่าแบบนี้ไม่ได้นะคือมันกินกันหนักนะครับแล้วก็ต้องถอดเสื้ออะไรกันเดี๋ยว เอะอะโวยวายกันนะครับภาพออกไปจะไม่ดีเพราะตำรวจผู้ใหญ่เนี่ยมาหลายคนนะครับจึงมีการปิดไว้ปิดไว้จึงไม่เห็นเหตุการณ์นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างไอ้กล้องสิบสามตัวที่เห็นออกมาเนี่ยนะครับก็เห็นหมดเลยครับว่าตำรวจนายไหนทำอะไรใครที่ช่วยเหลือสารวัตรแบงค์ใครที่วิ่งหนีนะครับหรือว่าใครที่ออกไปจากงานโดยไม่ช่วยเหลือไม่ช่วยเหลืออะไรเลยและใครที่ช่วยเหลือตัวกำนันนกผู้ต้องหานะครับซึ่งแน่นอนว่าก็เจ็บปวดนะครับมูลเหตุสำคัญก็กลายเป็นเรื่องที่สารวัตรแบงค์เนี่ยทำงานอย่างตรงไปตรงมาตรงฉินนะครับตรงเป็นไม้บรรทัดนะครับไม่โอนอ่อนต่ออิทธิพลมืดขวางทางกำนันนกในเรื่องของการปราบสวยรถบรรทุกอย่างหนักนะครับแล้วก็การขอโยกย้ายคนสนิทให้มาเป็นสายตรวจมอไซค์ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องการดวลเหล้าบางส่วนนะครับที่บิ๊กโจ๊กเปิดเผยมาครับ